สบายดีสบายดีแหละสวัสดีเด้อพี่น้องปงปลเบิร์ตสุขุสุคนบ่วว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะเมื่อนีวานยินดีตอนหับเข้าสู่ซ่องสาวไทยสาวลาวเจโน่นะเพียงนะเนาะเมื่อนี้หันสาวไทยอันโฮดพักแล้เอานะเพียงเนาะเป็นเวลาเก้าโมงสิบโมงเลยแ,ลแหละสาวไทยอันโฮดที่จริงอ่โะโฮดก็โฮดแล้วแต่เศร้า,าแต่ว่าเฮาอันไปจิ้มพักนะเพียงเนาะแล้วก็เอาอันทางตกไม้มาใส่เพิ่มนะเพียงเนาะ พอดีไปหักเรื่องพี่นอ้องเพิ่นอ่าคนส่งมาทูมาแล้วเพียงเนาะวา่าเครื่องอ่าพัสดุของเฮานี่มาฮอดแล้วเนาะซึ่งเพิ่นฝากมาให้เฮาแต่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น,อน้องเนาะเอ้ยันไม่ไดบพี่น้องเซ็กซอยกันเด้ออันชอะไม้สะทายดับนี่อัน,กกนถูกคนทุกคนเนาะบอกสะทายเนี่ยคอมเมนต์บอกสะทายเนีเนาายน่ยเจ้าเพิ่นว่าร์บางเถื่อเสียงมันก็ขาดขาดกันเกินแล้วเพียงเนาะคขนมมันแห้งกับเสียงบ่อยากเข้าไมค์น้วเพียงเนาะอ่าดิมื้อนี้สะทายไปเอาเครื่องมาพี่นาา้อง วกล่องมันบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ว่าชาวไทยกันยงไม่ได้นะตัวนี้ก็สูงแหงเนาะสูงจนแบบเพียงบาทชาวไทยเลยนะโอ้บักต้อสูงเนาะเพียงเนาะเกือบเพียงบาทชาวไทยเลยแล้วบริหารชาวไทยกลับไปเอาเนาะเพียงเนาะไปเอาแต่ว่าเกือบเอามาไม่ได้เลยแต่พอดีอันเห็นล่อผุ่นกายไปเนาะพี่น้องเนาะกายไปล่ะก็บริหารชาวไทยก็เลยโบกเนาะพี่น้องเนาะโบกอียังก็เขาเอิ้นยี่ายนี่เขาเอิ้นตุ๊กตุกเนาะพียงเนาะสึงยีราดนี่เขาเอิ้นว่า ตามโลพี่น้องเอากระจังสามโลหรือว่าตุกต๊กเข้ามานะเพีองเนาะเพราวะว่าเจ้ไทยเอามาบ่ได้มันนักแหงเจ้ไทยขี่จบที่ขี่จบที่ามันสิใหญ่กว่านนี้นะพี่น้องเนาะแต่กะเอ๊ะใจอยู่แล้วว่าเออขาฝากมันกะสูงไดยนะพียงเนาะเออดีๆเจ้าไทยอันฝา,ากมานี่เลยนะพี่น้องเนาะแล้วก็าขาฝากของตัวนี้รแมนแซนซอสสีแซนซอส,ส,สีแล้วก็บินอีกวินหนึ่งเดีจ้า เขาเปิ่งราคาอยู่ใส่น่ะจ็แ่บบหนึงน่งเนีนะเ่ยเพียงเนาะเดี๋ยวบิ่งราคาก่อนตัวนี้หาราคาเซนหาสิบแปดทันตัวสู้งๆนี่แสนหาสิบแปดแต่กับตัวกว้งกวางตัวนี้ฮันแมนราคาหนึ่งเซนสี่สพันกีบเนาะเพียงเนาะเออการรวมเบิดกาเบิดสองเซนปลายเลยเนาะส่หอันนี้เฉพาะขาฝากนะพี่น้องมานะพี่น้องเขารวมขาฝากเรียบร้อยแล้วการเพิ่นกาได้อ่า ฝากเงินใหม่ให้เฮาไปเอาเครื่องมาเพียงเนาะนอกจากเครื่องที่เ่นฝากมาให้แล้วนะเผ่นกันยังใจดีนะเพียงเราเพิ่นเอาเงินคาฝากให้เฮาไปจํานวนหาร้อยบาทนะเพียงเนาะส่งมันตกเป็นเงินลาอยู่สามแสนถ้วนบอเดียวนี้เนาะเออกาสไทยไปเอาเครื่องมาแล้วกะเบิดประมาณสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยห้าสิบนะเพียงเนาะึ่งมันเดือมาสิะสิบปลายพันนะเพียงเนาะเออคาฝากมันแพงพี่น้องเพราะว่ามันกล่องใหญ่อหญ่ง่ากับเคื่องเขาฝากมาแต่ไทยนะเพียงเนาะ มันกะขาขาฝากที่มันกะซูมอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าคัดกล่องน้อยๆนี่กะซีหาซีบแล้วนะพี่น้องเกือบร้อยเลยได้กล่องน้อยนะพี่น้องอันนี้มันไปกล่องใหญ่สองกล่องเลยแล้วก็แถมซูมพร้อมแถมหนักงบพร้อมนะพี่น้องเกล่องจะไทยกับสั่นๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าลมมันแห้งพี่น้องต้องขอโทษกลอบไปเลยแลเนาะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยพี่น้องซีมีหยางเนาะ ถ้าวไทยบริเหต์คลิปแกะกล่องอันแบบนี้หาแต่เฮิงแล้วในเพียงเนาะบูเมนยังไดบูมีคนฝากบูมีคนฝากมาใหาย้ยในเพีย,าายงเนาะอ๋อบูเมนอืมมีต้นตะบองเพจนำไดเว้ยนี่จะเป็นอันชะอมบูพี่น้องอุ๊ยบูเห็นหน้าชะทาทยสัมเนาะบ้าพี่น้องเต็มเลยห่งเด้อ มันจะมีต sí, mm ้น hmm. อีกยังน uh ี huh. ่น้ำสีบ eh ปัชนะบอสนี่น <laughs> uh ัก huh. ยังเนาะเป็น huh. ต้นชะอมต้นชะอมปาโทเนาะเพผนสีหายเอาเห็ดชวนชะอมขายวันนี้เนาะพี่น mm ้องยังเรือยังเรือลายต้นอยู่เนาะทา้งรูมนี่เด็กน้องเบิ่งเนาะปาโธเดี๋ยวเอาไว้ทางต้นนะเพียงเนาะเดี๋ยวเอาสิบุมีบลอนไว้แล้วนี่นะหลายโพด อาต้นไมาสิเกาะใบนี่เฮาใบาหวานใบยันใบยันต้นประดอกประดับอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายสีข่อยออ,ออกมาปอาต้นผลสีหายชาวไทยนี่เห็ดสวนเห็ดสวนต้นสะอมเป็นฟาร์มต้นสะอมเลยเนาะ <c oughs> สิบอร์พอกระชีพีเอบุกที่น้าน,นี่แล้วป่ะนี่ดี อันนี้เป็นต้นยังน้าเผิ่อเอิญเนาะพียงเนาะเดี๋ยวสไทยสีลองไปเบิ่งในแซดแล้วยังเผิ่อเผิ่อเคยบอกสไทยอยู่วเหมือนต้นยังก็สไทยลืมเนาะผู้ใดที่ผู้จักกระคอมเมนต์บอกมาให้สไทยฟังในเด้อพี่น้องเด้อว,วา่าแบบคนลาวกับคนไทยนี่เขาเอิญต่างกันบอกต้นอันนี้หรือวา่าแบบคนไทยเขาอยู่อันนั้นคนละคนละบ่อนกันละครับบางเถอเขาเอิญคนละแบบกันเพี่น้องเนาะอันนี้เหมืนต้นตะบองเผ็ดตะมูตะมีน่ารักดีอุย้ย ต้นกล้วยก็มีอีกเด้บพี่น้องต้นกล้วยอยังอันนี้นะพี่น้องต้นกล้วยต้นหนึ่งคอาน,นี้อาจจะจางกว่าเด้อแล้วก็จะมีอ่าแล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งเด็กต่อๆมาก,ก็จะเป็นถุงแล้วพี่น้องเราถุงกันอย่างเกาะถุงกาเบียพักเราใช้กันยังประธานได้อีกยังกันได้ดอกกับเพื่อนอยู่แล้วนะพี่น้อง เลยว่าเออเขาเห็ดเปียกตัวแล้วเขาจังสิไปอันตัวเองเนาะเพียงเนาะอันนี้จะเป็นอีกอย่างอืมพุ้ยใส่เดือน่พียงเนาะหรือว่านะมันจะเป็นอย่าง,างนี้เห็นเะน้มูลใส่เดือนบอกมีกระถางนำเนาะเพียงเนาะนะ,อะตอน,นี่ก่อนแต่ต่อมาก็จะเป็นอ่าในพักเนะพียงเนาะ นี่นายพักเต็มเลยเผ่นห้วชาวไทยหันเป็นคนที่เห็ดกเกษตรปลูกพักมานะเพียงเนาะผ่นก็เลยแบบสารสนุน,นชาวไทยอย่างไ้ชาวไทยหันไปปลูกนะเพียงเนาะดีิมาเดี๋ยวเราบุ๋มนำกันว่ามันมีอีย่างไหนะเพียงเนาะอันนี้นปจะเป็นผักชีผักชีนะเพียงเนาะอุ้ยอุ้ยอามันแตกออกมันมีอียังเจาะล่ะนี่ขึ้นหนูเจาะเลย จะมีนายผักบงนะเพียงเนาะนายผักบงนี่จะเป็นจะกถุงสามสามถุงสีถงถงงถง่ถุงหาถุงนายผักบงหาถุงผักซี่สี่ถุงนะเพียงเนาะดีๆเนาะนี่ยี่ทางฝั่งไทยนี่ผักซี่ักซี่เล่าเขาจะเป็นแบบเอิญอันนนอีกต่างหากนะเพียงเนาะลวกัดต่อมาเอาตัไใดออกก่อนเนาะ <c oughs> อันนี้จะเป็นต้นตะบองเผ็ดเนาะเพียงเนาะแต่ว่ากระโบฮู้คือกันว่าตะบองเผ็ดอันนี้เขาเอิ้นแบบแบบใดแต่โบฮู้แต่ว่าตะบองเผ็ดตะกระต้นอันนี้โบฮู้ว่าต้นยังพี่น้องนี่เนาะอันนี้เอิ้นว่าแบบใดกะบอกชาวไทยในเด้อแล้วกระตัวนี้ก็เอิ้นว่าแบบใดกะบอกชาวไทยใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวเราจะมาเห็ดคลิปใน EP พสองเนาะเป็นการปลูกพืชนะเพียงเนาะพืชปลูกผักนี่แหละชาวไทยกะแล้วกระต้นอันนี้จะมาเป็นหว่านเนาะนี่ แล้วก็จะให้กระพูกว่าง่ายยังเนาะอย่างนาะดิเป็นทางน้นนอยๆนี่มันยังบมีใบก็เลยบระูกว่าเป็นง่ายยังเนาะจะเป็นพวกไม้ประดับส่วนลายเนาะเป็นกระเพราไม้ประไรด,ดิมันอยากอนาคตอะไรพี่น้องเอ้ยคันเท่าไปเอาซากกว่านี้ฮะแห้งแห้งสีเขียวกว่านี้พี่น้องเอ,อ,เอ,อ้ยเนาะดิอึบ ต้นอันนี้ต้นอันนี้คือวัาชาวไทยก็มีอยู่นะแต่ว่าเออคนละอันเราอย่างเนาะเพราะชาไทยมันจะไม่มีน้ำแบบสีเด้กเพราะไทยมันจะไมีน้ำแบบสีแล้วก็ต้อนมีอีกขี้ฝุ่นพี่เนาะอย่างมันลมเนาะนอ๋อตน้นเนาะฝุ่นจให้ยชาไทยเห็ดแบบ เป็นคานเฟ่ไม่ซอนแล้วนะาในฮือนี้เนาะสชไหมชไห้พื้นที่นเฮือนสาไทยนี่ยังเลยเนาะยังไงสาไทยเห็นแบบคาเฟ่ไม่ซอนเลยนะเต็มไปเลยผือผัก,ผกนังเถึงเนาะอาจจะเป็นเบียร์ผักหวานเบียร์ผักหวานนั่นเราเคยผักมาเรเพียงเอะแต่ว่าสาไทยแบบไปเอาลงยังกอบไปเอาลงทงดำสินะพี่นอ้องมันกระตายสาไทยกับบุหูว่าวไทยโหดนานลายเกินไปหรือว่ามันถือแชงเดดลายเกินไปมันมจงตายเนาะชสวไทยกันยังบุมีความหูดดันนี่น เราจะฝากมาใหม่นะเพียงเนาะแต่การรุ่นน้ำกันว่าเฮาสีปลูกขึ้นหรือบ่อนะเพียงเนาะเออถาดินตานงกันตอนต่อไปเนะาะต้นนี้ฮะที่พื่พที่ทเอามาหาทดแทนแบ่งหายเม็ดสะทายน้ำกดี๋ยวคือซีเมนตกอยู่ประมาณเท้าไปต้นเนพียงเนาะเอาไปามาสะทปยปูแล้วสองต้น <c oughs> หรือว่าเป็นอย่างสะทยมือห้อนว่าหรือว่อออามันเกิดนะเพียงเนาะเอาเพียเนาะในกล่องในคือซีหู้หู้กันแล้ว่าเม้นต้นเพราะว่าเดีออกมาคักปันนี่เพียงเนาะดี เ,าาเดี๋ยวมาค่ะปั๊นี่มาเดี๋ยวชาวไทยกันสีแกะนะเพียงเนาะแกะให้พี่น้องเอฟซีเบิร์นนำกันเลยเขาก็มีโครงการใหม่ใหม่แล้วนะเพียงเนาะเหตุแบบเป็นอันอมเมซอนเลยป่าอมเมซอนเลยเพราะว่ามีแต่กกกไม้ประดับนะเพียงเนาะไม้ประดับเออถ้าทุกตัดลงมาทั้งพี่นะเพียงเนาอุ้ยอันนี้ก็อจะเป็นต้นสูงสูง ว้ายสูงมากอก็ต no ้องสูงมากมีดอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะมีดอกน้ำเนาะเดี๋ยวชาไทยสี่เอาขึ้นตั้งสัตวโตให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งรำกันเด้อนี่เนาะพี่น้องชาไทยกับแกะเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนี่ก็มีดอกน้ำพี่น้องเนาะนี่เด้มีดอกแล้วนะพี่น้องแต่ว่าชาไทยกับหูว่าต้นยังผลก็ฝากมาไลยอันดอกคือชิเมนอันเดียวกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเออผู้ใดอ่าหูแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกชาไทยได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ชาวไทยกัแถวบ้านชาไทยก็มีคือกันแต่ว่าเนาะมันก็จะบริเป็นดอกแบบนี้เพราะว่ามันยังบริถันได้แก่นเพลงเนาะเออสไลด์หันเห็นอยู่อ่าให้ใคต้นไม้ก็มีหลักกาแถวอันอนเฮือนทางนอกเขาก็ปปูกลายนเพลงเนาะมันลามันเป็นสวนบ้ากต่ลายนึ่งดอกมันหาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามันจะเป็นแบบนี้แหละเป็นร่างแบบสีแหละแต่ว่าดอกจะบรเป็นดอกแบบนี้มันจะเป็นดอกสีบัวขึ้นมาคือ่าดอกทิลิบนะพี่น้องเออ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคนละอันกันแหละแต่ว่าคือสิตระกูลเดียวกันแต่ว่าคนละคนละสายพันธุ์เออคนคนอะไรแบบอย่างว่าเขาเอ,อนะิ่อหน้าคนละอันกันเนาะพี่น้องเนาะเออนี่เป็นกระหาเฮาแบบเป็นก็เอามาแบบสี่นะ้องพี่น้องอสองชาวไทยก็ต้องได้แบ่งปลูกอีกนะ้อพี่น้องเนาะโอ้ลูกชา,กาวไทยก็เอาไปหลินไปเลยลูกชาวไทยเอาไปหลินไปแล้วเอ้าแก่ไปหลินไปเลยเนี่ะไอ้ขาวขาว น,น้องเียงเนาะโอ้ยเป็นแก่ไปหลดินไปเลยยาดินยาดินมันหมุนไปเลยค่ะนี่เนาะพี่เนาะตัวนี้ค่ะจะเป็นราคาที่แพงที่สุดเลยเนาะตั้งแต่ฝากมากก็คือราคา 1, 000, หา 18, 000, น,นึ่งแสนหาสิบแปดพันน่นเองนาะกระทางเดียวเลยส่วนาุไท้ายคิดว่าโตที่จะแพงกว่านะคือซีเมนต์ตั้นพวกตีพวกทีเอามาละลายนะ,น,ะาน,น,ะานะพี่นเนาะแต่ว่าบบเมนตัวนี้สิแพงกว่านห็นอเนาะเอออันเดียวแพงไปเลยอันเดียว ส่วนลายๆอันมานี่ยผัดกับมะเพงเนี่เนาะเออราคาลูตรงกว่าตัวนี้ก็ชิมเอนมันแบบมันสินักดินนะเพียงเนาะเพราะว่เป็นใส่ดินมาให้เขากลายเติบแต่นี่เนาะมันจังหมดตายเนี่เพียงเนาะสตรายกาสตรายกะเคะขอบพูดลายลายเด้อเนาะพี่น้องเอฟซีที่อ่าหยกป่าไม่ซอนไม่สตรายกันเลยเนี่ยเพียงเนาะเพื่ออย่างหายสตรายอันปู่พี่น้องเพราะว่าสตรายกะหิดอ่าพวกเกษตรพวกยังนะเพียงเนาะ กับเป็นไม้ประดับเพื่อนพี่น้องแล้วก็จะเป็นแบบพวกพืชกินคืนชะอมอะไรแล้วก็ผักหวานนะเพียงเนาะเออเอาก็สิได้แบบมีพืชกินน้ำแล้วก็มีพืชประดับน้ำนะเพียงเนาะเออเป็นกระไา้ชาวไทยกะชาวไทยกาหับเอานะเพียงเนาะนาฬิกาหับเบื่อทไาเนาะผู้ใดผักมาชาวไทยกายินดีหักแล้วก็ดีใจแห้งเนาะที่มีคนมาหักมาแพงมาอันทรงคองมาไห่นะเพียงเนาะตั้งแต่ฝั่งไทยถึงว่ามันจะเป็นแบบของธรรมดาธรรมดาที่หลายๆคนคิดว่าแบบ ในสายตาหนะมันกะแบบเออเป็นพืชที่หาได้อยู่ไซก็ได้แต่ว่าเขาอ่าอยากให้ห้านเนาะพียงเนาะเออห,าห้าด้วยความจริงใจแล้วก็หเห็ดจัดแจ้งมาห,ห้าวขักแน่พียงเนาะชาวไทยก็ยินดีฮับแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆชาวไทยก็นจนอ่าได้มาอัดคลิปนะพียงเนาะให้เราเบิรงโดยเฉพาะคนที่ผาามาให้ชาวไทยในเพียงเนาะเออ ส่วนต้นสะอมล่ะกัอันพืชยังอถี่แบบมันลายเนี่ยเซาไทยกรสีเอาแบ่งออกไปให้แม่สาวไทยปลูกอยู่หน้านะน้ำน้ำเพียงเนาะก็สิไปเอาขึ้นขี้แกบ็บมาเขามาจูดนั่นพักเพราะว่านั่นพักสาวไทยนี่สองปีสามปีแล้วบม่ได้ปลูกพักนะน้ำเพียงเนาะเออเขาต้องจะจูดขี้แกบนะ็บเนี่ยเห็ดเอียงเนี่ยนะเพียงเนาะปรับปรุงสภาพดินขนาดพี่นะ้องกะทาบดินน้ำกันน้ำเพียงเนาะน้ำกันตอนต่อไปนั่นแหลยเนาะนี่นะพี่น้อง สะทายแบ่งให้แมษสะทายไปปลูกอยู่หน้าแล้วนะเพียงเนาะจนในอยู่เฮือนมันบ่มีกระถางว่างลายพี่น้องเอ้ยเนาะกระถางตัวที่เพิ่นเอาห่าให้ยสะทายหนิสะทายกระตีปลูกดอกไม้อันดอกไม้แดงๆของสะทายเห็นดิเนาะเพียงเนาะเออเดี๋ยวสะทายเฉดเป็นคลิปในตอนต่อไปเดี๋ยวเพียงเด้อเนาะเดี๋ยวสะทายกับแบ่งไว้ให้แมษสะทายเรียบร้อยแล้วกันยังประมาณนี้นะเพียงเนาะแบ่งๆกันปลูกเพราะว่าพื้นที่นี่เฮือน์สะทายมันกับบัลายนะเพียงเนาะเออไปปลูกอยู่หน้ามันสวัสดิ์สบายพี่น้องเอ้ยอย่างกระดีนอยู่หน้ามันงามนะเพียงเนาะเออด นอกเสีใคก็ฮักกระคุดนี่เนาะฮักกระคุดคุดวังอ่าเมื่อวานนี่วังแรงเรมื่อวานนี่พี่น้องเออเพราะว่าเขาสีลงอันด,กด,กด,กดกอกดอกอีซ่าเขาดอกลาฮืองเออลงดอกเาฮืองนะส่วนตัวนี้กับยังแปลงนานอย่างนี้พี่น้องเอานาะเออปลูกอะไรมันก็บ,บ่งงามพี่น้องเอเยเลือกเลือใจเนาะนีะน่ กระทางที่เผิ่นนอามาหายชาวไทยชาวไทยว่าสีปลูกดอกแดงแดงอันนี้เพราะว่าตอนนี้หาตุดจีนจะใกล้เข้ามาแล้วนะเพียงเนาะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วฮอกซีนแหลปลูกใส่ตุดจีน,นเนาะเผื่อบังเถื่อเวียดแบบแบ่งเข้าต้มขนม,ขมไม่ให้เขากินนะเพียงเนาะแหลกกระดอกไม้ส่วนดอกตะเวนนะเพียงเนาะสีออกแต่สามสามทางตัวนี้ส่วนที่เรือโบออกเลยนะเพียงเนาะเออดเดี๋ยวมันออกมมนก็บุคอยงามพีองใบกุดกรีดนะเพียงเนาะ เพยงน้องทยปลูกบัเป็นอะไรเนาะแล้วก็บุคุณวิธีปลูกของมันเพียงเอ้ยตอนที่สะทายกามาแต่ปลูกตัวไม้เพียงน้องกระทางกับสะทยกับปลูกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลืมลืมมาตัวเองยังเพิ่งที่ปิดคลิปเนียงน้องสะทายขอโทษขอผลาหลายเด้อเนาะป้าเดี๋ยวสีพาไปเบิ่งเนาะว่าสะทายปลูกยังลงไปแนี่ยเพียงน้องกระทางทีเผินผักมานั่นเม้นสะทายใส่เรียบร้อยเนียงเนอะเออเอาลงไปปลูกดอกไม้เนียงเนอะแล้วก็เ si ครื่องปลูกที่เพิ่นมาอันเออส่งมาจากภาคทางฝั่งไทยอะไรเนาะ ปไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งหับซุปนกันเลยนะพีองเนะาะชาวไทยได้ปลูกไปนี่จะก,กระทางนะชาวไทยไปได้นับนะเพียงเนาะเออปลูกไปนี่จะเมนอ่าดอกแดงชาวไทยกับบุหัวอเปิดอื่นดดอกยังแต่ว่าโซไลยหาเวลาทึงตุจีนหรือว่าแบบยาาเทศกาลจีนอีังนนะคนเวียดคนจีนเขาหมักจะมาซื้อในเฮือนชาวไทยนะเพียงเนาะเอ่อชาวไทยก็เลยปลูกไว้เผื่อที่จะแบบให้คน ที่เขาแบบเผิดอ่าไหวซานไหวตัวตัวตัวจีนอีสังหนาให้เขามาซื้อจำเพียงเนาะแต่ว่าดอกเจกระห้องชาวไทยนี่คือสิบใหญ่บ่ท่านละแหละเพราะว่าเดือนหนาเนาะเดือนหนาใกล้เขามาฮอดแล้วเผื่อทีเผื่อทีดอกไม้เขาชิดติดเผื่อไม่ชิดใหญ่จำเพียงเนาะเพื่อแหละประมาณเดือนเพื่อแหละเขาชิดคลายเดือนสี่เพื่อเนาะดอกไม้ขนาดพี่น้องเออแต่ว่าตอนนี้เขาสิไดคลายแต่ดอกไม้แดงๆอันนี้แหละแต่ว่าปุ๊บคือกันว่าว่ามันสื่ออย่างขนาดพี่น้องผู้ใดที่ฮู้กัสามารถคอมเมนต์บอกชาวไทยได้เด้อพี่น้องเด้อป่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดิพี่น้องยาวเหยียดจนสุดสายตาเนาะชาวไทยปลูกดิดอกแดงๆที่ชาวไทยเบ้าก็จะเป็นดอกอันนี้เนาะพี่น้องนี่ดินี่อันนี้มันเชาปลูกใหม่มันก็เลยยังบรทันติดๆมันก็เลยสีเหี่ยวน้อยหนึ่งนาะวยังเนาะนี่อันนี้มันกกไม้ที่ให้เป็นฝากไม้ชาวไทยเนี่ยยังยังยังตัวนี้ชองกกยังบรทัานจะมีบอลหวางปลูกเนาะยังเนาะนี่แล้วก็ต้นน้อยๆนีในชาวไทยกับปลูกในนี่ส่วนต้นสองซ้ำทางนี่ค่ะชาวไทยปลูกใหม่มันติดแล้วนะพี่น้องเนาะ ันนี้ก็เป็นกระทางที่เพื่อนฝากมาให้ชาวไทยนนเพลงน้องชาวไทยก็จัดการปลูกเรียบร้อยเลยเด้นี่บ้านที่เพื่อนอ่ะยังก็ต้นตะบองเพชรแล้วก็กกอ่กอันโตซี่อันออกมาดิชาวไทยก็ได้ปลูกเรียบร้อยในเพีลงเด้กระทางเหม็นใสเรียบร้อยเลยเด้อเนาะเด้ปลูกมใหม่เพื่อนกันมาลงกระทางงามเลยนะเพลงเนาะเออถ่าแต่ต้นต่อไปถ่าว่ามันชิติดซำมไดในเพลงเนาะมันสวงามหรือโบะเนาะ สะทยปลูกมาสิสะทยปลูกนี่มาสิงามแถาเพื่นปลูกหรือโบถา่าติดตามนกันนะเพียงเนาะได้กับขอขอบคุณข,ขอใจล,ลายเด้อนะ้อยังนะทางฝั่งไทยผู้ที่เบ่งจนจบคลิปแล้วก็ผู้ที่ฝากเครื่องฝากคามใาห้สะทยนะเพียงเนาะสะทยยินดีครับทุกอย่างเลยเนาะขอบสำหรับคลิปนี้กับบ่มีน้องลายนะเพียงเนาะพาพี่น้องเอฟซีนี่มาเบ่งของฝากของตอนจากทางฝั่งไทยนะเพียงเนาะเออสะทยก็ได้ปลูกเรียบร้อยแล้วคือที่ได้เห็นกันไปนะเพียงเนาะ ในใจชาวไทยกับเขาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทางฝั่งไทยเนาะผู้ใดอยากฝากเครื่องฝากเขาใหม่ชาวไทยกับชาวไทยกับยินดีนะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเครื่องการเกษตรชาวไทยกับแห่งขอบใจในพี่น้องเออหรือว่าผู้ใดแบบอยากฝากใหม่ชาวไทยเป็นแบบพวกในพักโบแบบอ่าอย่างนพักแบบซีฮานะพี่น้องอยงนี๋เนาะอุ้ยโอ้ยเหี่ยวเหี่ยวครับขาดดิเหี่ยวซักเนี๋ยพี่น้องไฟอยากฝากแบบสีมาชาวไทยกับขอขอบคุณหลายๆเนาะ คันสีฝากก็ฝากว็บซี่มากก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันแบบมันจังบนักนะคันฝากมาเป็นทางเป็นดินนะมันจะนักแห้งนะเพียงเนาอีกอย่างกะเพื่อเผื่อซีมาหดทางฝั่งไทยฮาโบเมนยังดอกพี่น้องกกไม้มันจีตต้นะเพียงเนาะเชียร์ได้ของกกไม้มันใต้นะเพียงเนาะเออเดมันก็เหี่ยวเผื่อมันสีคืนเด็กพี่น้องเอ้บางเถื่อนคนส่งเขาเอามาแต่ทางฝั่งไทยแล้วบางเถื่อนเขาโยนเขายังนะพี่น้องเออมันกาเนาะ มันก็เสียหายไปหลายเติบเด็กพี่น้องเลยชาวไทยก็เลยแบบว่าขอให้พี่น้องเอฟซีนี่ฝากมาเป็นทงในพักกน่าจะดีนะพี่น้องจะได้ของพี่น้องเลยเด็กอันนี้ก็ดีแต่ว่ายังปลูกได้อีกนะพี่น้องเจ้าหนก็อีกด้วยเนาะประมาณทรงทิ่นี่ก็ติดมั้งเนาะก็เริ่มงามแล้วแหล่งทรงถิ่นนะพี่น้องเนาะต้องใช้เวลาหน่อยนึงเพราะว่าก็มีลายกกได้ทีว่ามันเหี่ยวใบมันมันมันหมุนมัน,น,นเพร่น,นะพี่น้องแต่กับว่าเป็นยังนะพี่น้องเนาะส่วนต้นส้อมนี่ชาวไทยกะสซีบอคอปลูกในเฮือนเด้กพี่น้องเด้อเนาะสีอ่า ให้แมษาไทยนี่ไปปลูกนี่น่าเอานะเพียง่ายให้เพิ่นไปเสียปลูกนี่นาเอาเพราะว่าชาวไทยมีได้อกกหนึ่งและอีกอย่างก็คือพื้นที่ในเพื่อนก็คือเห็นนะเป็นง่ะมีสายไฟระยุระย่างอยู่นะเออแล้วก็เพื่อนก็ติดติดการเสียนะก็เลยแบบบ่อยากปลูกพืชอีกอย่างที่มันแบบเป็นการหลบกวนคนอื่นหรือว่าแบบไปเกาะเนาเป็นง่ะเออก็เลยแบบขอปลูกพืชแบบตำาๆในพื้นแบบสีเอานาะเป็นง่ะเออสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุพูดล,ลายๆแล้วก็ได้จากลาพี่น้องเอ็กซีไปก่อนนเะพียงเนาะเมื่อหหน้าเฮากลัมาพอกันใหม่ในคลิปหนะ้า้นะพี่น้องเดอ้อสำหรับคลิปนี้สาวไทยขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊าย